ส่องเพื่อนเจ้าสาวงานหมั้น ตู่มาวินระดับนางเอกตัวท็อปช่องสาม เข้าพิธีหมั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับคู่รักมาราธอนอย่างผู้จัดละครมากความสามารถช่องสาม ตู่ปิยวดีมาลีนนท์ กับแฟนหนุ่มวินมาวินทวีผล สำหรับงานหมั้นของทั้งคู่นั้น เริ่มเมื่อเช้าของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดี ทำพิธีแห่ขันหมาก และสวมแหวนหมั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกจับตามาไม่แพ้คู่บ่าวสาว คงจะหนีไม่พ้นเพื่อนๆของเจ้าสาวนั่นแหละค่ะ ซึ่งงานนี้เพื่อนเจ้าสาวของตู่ปิยวดีก็เรียกได้ว่าเป็นนางเอกตัวท็อปของช่องสามเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นมิ้นท์ ชาลิดา แพทริเซีย กู๊ด และเต้ย จรินทร์พรนั่นเองค่ะ